ริบบิ้นอะไรนะ
ริบบิ้นชาลี
ริบบิ้นชาลี โอ้ริบบิ้นชาลีท่านผู้ชม คนขายก็ไม่รู้ชื่อหรอกเนี่ยโอ้สวยเนาะ เป็นมันอย่างเดียวกันแต่มันตากแดดกับไม่ตากแดดเหรอ เป็นสีม่วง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 อมขาวอม ชมพู อมขาวอมชมพู สวยนะคะ สวยทุกอย่างเลยต้นไม้เนาะถ้าเราปลูกแล้ว
ประเทศแคะ
เขือเทศแคะนะคะ
มีดอกแล้ว
เนี่ย ทำไมแคะล่ะ โอ้เขือเทศแคะก็มี
ซื้อมาปลูก
อันนี้โป๊ยเซียน โป๊ยเซียนนี้เขาให้ปลูกไว้หน้าบ้าน โป๊ยเซียนนี้เป็นโป๊ยเซียนนำโชคเขาบอก ถ้าคือปลูกคนไหนปลูกได้7 ดอกขึ้นไปจะมีโชคมีลาภเนาะอันนี้มากกว่า7 ดอกอีก ช่อหนึ่งอะนะไหนอันนี้เท่าไหร่อันนี้8 ดอก
มันไปเชียร์แคะ
เนี่ยนะ อันนี้โป๊ยเซียนแคะ แต่มองไม่เห็นดอกนะใกล้ๆนะ โป๊ยเซียนแคะอันนี้ ดูอันนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยดูอันนี้ยิ่งใหญ่ไปใหญ่ โน่นวันนั้นไปซื้อมาเนาะจากคลอง15เนาะ ที่ไปวันนั้นนะ นี่ สวยไหมคะ สีเหลืองก็สวยเนาะ เป็นเงาแล้วเงาแดดละ จ้าแค่นี้เนาะ สวัสดี อยากให้ชมหน่อยเนาะปลูกไว้สวยงาม ยังไม่เคยขายนะคะมีแต่ปลูกไว้ปลูกไว้เนาะ เดี๋ยวกลับกล้องก่อนเนาะกลับกล้องให้ดูก่อน นี่นะคะ เยอะมากเลย ตอนที่ซื้อมาปลูกใหม่ๆก็ยังไม่แพงนะคะเนี่ยยังไม่แพง ตอนนี้แพงมากเนาะแพงมากขึ้นราคาใหญ่ เดี๋ยวเขาจะ เอาปุ๋ยมาใส่เนาะใส่อะไรมั่งที่ให้มันสีสันสดสวยอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวชมดูก่อนนะเพื่อนๆชมดูก่อน อันนี้ก็สวยมากเลย ต้องรอเจ้าของมาก่อนเนาะเพราะว่า คนถ่ายไม่รู้ว่าชื่ออะไรต่ออะไรเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้ชื่ออะไรนะ
เสน่ห์จันทร์กุเมน
เสน่ห์จันทร์กุเมนนี่เขาก็นิยมอยู่นะเพื่อนๆ มีหลายสีใช่ไหมมีสีขาว มีก้านขาว
เสน่ห์จันทร์แดง เสน่ห์จันทร์เขียว เสน่ห์จันทร์ดำ
เออ มีสามอย่างนะเพื่อนๆนี่แบบนี้ สวยมากเลยนะคะ มาดูเลยนะคะ ว่าทำยังไงถึงสวยขนาดนี้เนาะ นี่เราจะมาทำให้สวยอย่างนี้ชมไปก่อนเนาะ สีเขาจะเข้มมากเลยนะคะ ถ้าเราใส่ให้ถูกอันนี้ แมลงก็ไม่รบกวนนะ เราต้องคอยดูไว้เนาะหนอนกลางคืนนะ นี่ ชอบแดดลำไรนะคะ อยู่ใต้ต้นไม้ สวยมากเนาะ นี่มาดูเลยเพื่อนๆ มาดูเลย มีอะไรมั่ง มีมะขาม น้ำซาวข้าวเนาะ ขยำขยำแล้วก็เอาใส่ลงไปเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็เติมน้ำลงไป แล้วก็เอาราดรดราดไปเลย โอ้ อันนี้สวยมาก ชื่ออะไรนะอันเนี้ย นี่นะคะ แดงแดงแล้วก็สวยงามมากเนาะ เนี่ย เหมือนกับวาดภาพวาดเลยเนี่ย เหมือนกับกระดาษอะไรสักอย่างไม่เหมือนบอนเนาะ ไม่เหมือนต้นไม้เลยเนี่ย ดูใกล้ๆนะคะ โอ้โห ชื่อมันอะไรนะอันเนี้ย
ไก่สุดสงวน
ไก่สุดสงวนนะคะ ตอนนี้กำลังฮอตฮิตอยู่ มันก็ชอบอยู่นะ ไก่สุดสงวนวันนั้นไปดูก็มีคนซื้อ โอ้โห นี่นะคะ วิธีเนี่ยตักแค่นี้นะคะเนี่ย ราดลงไปเลย น้ำมะขามกับน้ำซาวข้าว ถ้าเพื่อนๆมีก็ ทำตามได้นะคะเนี่ย ราดลงไปเลย ต้นกระถางนึงก็แก้วนึงเนาะ ถ้ากระถางใหญ่ก็แก้วนึงเลย กระถางเล็กก็ ใส่ครึ่ง ใส่นิดเดียว เออ อันนี้อะไรนะที่แพงๆ
ชายชน
ชายชนชายชนโอ้ อันนี้เมื่อคืนนี้เขาบอกว่าขาย8,000นะเพื่อนๆเนี่ย แต่เขาใหญ่กว่านี้หน่อย ใบใหญ่กว่านี้หน่อย8,000เป็นหมื่นก็มีเนาะตามใบนะเขานับตามใบเนาะ อ๋อ นี่นะคะ
นี่ไม้มงคลก็ใส่ได้นะ
นี่อันนี้ก็ใส่ได้นะคะ อะไรนะอันเนี้ย
แสงเงินแสงทอง
แสงเงินแสงทอง
พิงค์
อ้าวโอ้โหมีหวยด้วย โอ้มีสามด้วยนี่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  นี่นี่ มีสามด้วยเพื่อนสามอะไรนะ32เนี่ยสองถัดไป โอ้มีหวยด้วยค่ะทุกขอให้ถูกด้วยค่ะ ออก32นี่เต็มตินเลยเนาะ โอ้โห เขาว่าปลูกไว้นำโชคนำลาภนะโชคลาภเข้ามาอันนี้ออมทองนะคะเอ้ยออมชมพู นี่ออมชมพู กำลังเป็นหลอดนะนี่นี่ หลอดอันหลอดของเขาอยู่ ใส่อย่างนี้เลยนะเพื่อนๆนะ ไม่ยากหรอกไม่ต้องไป ไอ้นั่นใส่เขาชอบเป็นกรดเนาะ น้ำมะขาม มะนาวก็ได้นะเพื่อนๆมะนาวก็ได้มะขามก็ได้มะนาวก็ได้ มีหลายอย่าง
เดี๋ยวมาดู
ไปดูอีกอย่างหนึ่งเนาะอะไรอันนั้นนะ
สต็อกไว้ก่อนดีไหม
ฮะ
สต็อกไว้ก่อน อันนี้บอเงิน ใหญ่มาก
นี่บ่อเงินนะคะนี่กระถางใหญ่ถ้าขนาดนี้ขายเท่าไหร่เนี่ย ฮะ
ไม่รู้
ราคา
ไม่เคยขาย
โอ้ บ่อเงินนะคะเนี่ยโอ้โห ใหญ่กว่าคนเนาะ ใหญ่กว่าคน สองกระถางเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
นี่บ่อเงินนะคะ นี่ อันนี้อะไรเหรอ
นี่หนุมานน้อมพระพา
หนุมานน้อมพระพาอันนี้เขาก็ฮิตใช่ไหม
ใช่
โอ้สวยมากเลยเพื่อนๆนะ ลายนี้บอกไม่ถูกเลยสวยเหมือนผ้าหมี่ผ้าไหมที่เขามัดผ้าอีสานนะ
นี่สตรอเบอรี่สตาร์
สตรอเบอรี่สตาร์
แดงกิม
ยังเล็กอยู่
ใช่
ยังเล็กอยู่นะคะเพื่อน
ไอ้ทับทิมสีชมพู
ทับทิมสีชมพูอันนี้มีหวยมีหวยอีกแล้วมีหวยอีกแล้ว นี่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 เพื่อน เป็นอะไรล่ะอันนี้เป็นหกเนาะเนี่ยเนาะ แล้วก็นะดูมือกันเป็นหกอันนี้เป็นหก อันนี้เป็นเก้าโอ้โห69เขาหาอยู่เมื่อเช้านะ69มีไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปนะนี่นี่นี่เป็นเจ็ดเป็นเจ็ดนี่ โอ้ทางนี้เป็นเจ็ดนะเพื่อนๆ679เนาะ679อันนี้ละมั้งที่เขาปลูกเอาหวย
อันนี้ไม้ป่าก้านดำ
ไม้ป่าก้านดำอันนี้ก็ใหญ่เนาะ
อันนี้เริ่มกัดสีแล้ว
กัดสีแล้วตาม ถ้าดีๆจะออกสีขาวใช่ไหม
ก้านจะเป็นสี ใช่กัดสีแล้วมันจะเป็นสี
อันนี้กัดสีแล้วนะเพื่อนๆนะ นี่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 สวยมากเลยนะคะ
กระดูกแดง ก็เรียกกระดูกแดงนี่กระดูกชม
กระดูกแดงกระดูกเขาจะเข้มขึ้น
ที่กระดูกชมพู
โอ้
ดูดิหนุมานมีหู
ไหนมีหูอยู่ตรงไหน
มีหูอยู่ข้างล่าง นี่
โอ้เขาจะมีหูนั่นเพื่อนเนี่ยอนุมาน
บางคนก็เรียกเขี้ยวมีเขี้ยวอย่างเงี้ย
เพิ่งมีต้นเดียวเพิ่งมีอันเดียว ใครสนใจเนาะเดี๋ยวจะไปขายตลาดนัด ให้เยอะก่อน อันนี้กำลังเพาะ มีต้นเดียวเหรออนุมาน
ต้นเดียว
อันนี้ชบานะคะ
สูญพันธุ์แล้วตอนนี้
ชบาก็มีนะคะ
ขึ้นยานไปแล้ว
ชบา30 บาทนะกระถางหนึ่ง30 บาทอันนั้นอะไรข้างใน เหมือนกันเหมือนกับอันนี้
เหมือนกัน
เหมือนกันขยายพันธุ์อยู่
อันนี้ลงดิน
เอาลงดินไว้ก่อน ลงดินไว้เอาหัวเพื่อนๆ เอาหัวไปผ่าหัวก็ได้เยอะ ถ้าใครมีเลี้ยงไว้ก็ แต่ก่อนนะเขาไว้ในป่าไม่มีความหมายเนาะอันนี้ก็มีหวยอีก หวยมีเยอะเฮ้ย679เนาะตะกี้เนาะ679อันนี้ขยายพันธุ์นะคะอันนี้ก็ พันธุ์เดียวกันเนาะนี่ กระดูกแดงเนาะ โอ้สวยอันนี้อะไร
อันนี้มิ่งมงคล
มิ่งมงคล นี่สีสวยหรือยังแบบนี้
สวยแล้ว
อันนั้นน่ะ
กวนอู
โอ้นี่ไงที่ยายคนนั้นบอกกวนอูหายากอยากได้จังเขาบอก กวนอูกวนอูนะคะ กวนอูนี่ก็แพงอยู่นะ คนนั้นหาอยู่เมื่อเช้านะ แต่เขาได้ไอ้นั่นไป กวนอูไม่มียายนั้นบอกกวนอูไม่ได้เอามาเขาบอก
นี่ไงเขาเอา ม่วงสาลี
อันนี้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
สร้อยแสงเพชร
สร้อยสังเพชรมีขายนะคะ ขายเท่าไหร่อ่ะ150
150มารับเองไม่มีส่ง
150มารับเองนะคะบ้านหนองจิกยวน บ้านหนองจิกยวนบ้านหนองจิกยวนอยู่กลางทุ่งนา
ไม่มา
โอ้สวยมากเลย อันนู้นลายๆเหมือนนกคุ้ม เรียกอะไรนะ ว่านนกคุ้มเนาะ อันนั้นทำไมเอาอีเหมียวอยู่นี่ เอ้ยอีเหมียวเลยแหบ
เหนียว
เหมียวมีอยู่ที่อยู่ตรงนี้เหรอเหมียว ส่องแมวด้วยนะคะ
เห็นไหม
อันนี้เอาขวดออกก่อน นี่เห็นแมวไหมคะ เย็นมากแมวมาแอบอยู่นี่แมว มาแอบหาที่เย็นเหรอหาที่เย็นเหรอคะ นี่เร่งรากเหรอ
จ้ะ ไม่เลิกอยู่มีกำลังขยาย ไอวี่ด่าง
อันนี้ไอวี่ด่าง ขยายพันธุ์อยู่ ใกล้เกิน อันนี้ เศรษฐี
ไปอยู่ด้านนอก
เรือนนอกก็มีเนาะ นอกเรียกอะไรนะไอ้ลายๆนั่นนะ
เขียวหมื่นปี
เขียวหมื่นปีเยอะเยอะวันนั้นที่เราไป
นี่เกล็ดทับทิม
นี่เกล็ดทับทิมอันนี้แพงไหมกระถางนึงเท่าไหร่
ไม่แพง
สวยทุกอันเลย
นี่ออกดอกแล้ว
ออกดอกแล้วนะเพื่อนๆเขาบอกว่าถ้าใครปลูกออกดอกอ่ะจะดีมากเลยนะเนี่ย
<laughs> เริ่มออก
ถ้าใครปลูกออกดอกแต่เราก็เห็นปลูกก็ออกอยู่นะนี่อันนี้ก็ออกนะ เนี่ยเพราะมันออกทุกอันเลยนะ นี่เห็นไหมเนี่ย ออกขาวๆเนี่ย
แก้วสารพัดนึกตัวเมีย
แก้วสารพัดนึกก็มีนะเพื่อนๆเนี่ยตัวเมี
นี่ตัวเมีย
ยขายเท่าไหร่อ่ะ
50 บาท
50 บาท ไม่ได้ค่ากระถางหรอก
ได้
กระถางก็ 20
ขายแค่นี้
50 บาท
มีเยอะ
50 บาทอันนี้ก็เอาออกขยายออกได้เองนะนี่
เงินไหลมา
เงินไหลมาอันนี้ สีอะไร สีธรรมดาสีเขียว สีเขียวนี่เอาออกได้อีกนะนี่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 
มันเป็นทรงไอ้นี่ไงทรงพุ่ม
เอาให้ไปตรง
ทรงพุ่มมีหลายต้น
นี่ ข้าวมาอีกแล้วเขียวหมื่นปีก็ดีนะปลูกไว้ จะได้ครบอันนั้นลิ้นมังกรใช่ไหม
นี่มันก็
ลิ้นมังกร
โดนน้ำเยอะจะเน่า
ลิ้นมังกรนะคะ
ฝนตกเน่า
เขาให้ปลูกประมาณ9 ชนิดเนาะไม้มงคล
มังกรแคะ
เป็นลิ้นมังกรแคะใช่ไหมอันเนี้ย เป็นลิ้นมังกรแคะเพื่อนๆนี่ มีหลากหลายสายพันธุ์เนาะ เห็นไหมคะ พาชมละ สวยทุกอย่าง ถ้าใครอยู่บ้านว่างๆไม่มีอะไรทำแล้วงานอดิเรกเนาะพริกก็มีนะคะพริกนี่นี่
นี่ วิสันด่างก็มีนะ
วินสันด่างก็มีนี่อันนี้พริกนี่พริกไม่ขายเราปลูกไว้กิน
วิสันด่าง
อันนี้วินสันด่าง
แทงหน่อแล้วแทงดอกแทงยอดแล้ว
อันยอดแล้วอันนี้ขายแค่150พอ ขายไม่แพง อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
จำชื่อไม่ได้ จำชื่อไม่ได้นะ
อันนี้2 ยอด
อันนี้สวยมาก
นี้สวยมากนะ
อันนี้เป็นฮาร์ปเลย
เป็นฮาร์ฟ
ครึ่งครึ่งเลย
เป็นครึ่งหนึ่งเลยเนาะ
สวย
ต้นนี้ไม่ขายค่ะเอาไว้ทำพันธุ์สวยมาก แต่ใครซื้อไปเอาไปปลูกมันก็สวยหมดเลยแต่เอาไว้ในร่มนะเพื่อนนะตากแดดไม่ได้นะเพราะว่าตรงนี้เขาจะไหม้เลยนะตรงขาวๆเขาเนี่ยตรงนี้จะไหม้เลยถ้าตากแดดเคยเอาตากแล้วเนี่ยตรงนี้ไหม้เลย แต่ตรงนี้ทนได้แต่ตรงที่ขาวๆเหลืองๆเนี่ยทนไม่ได้ นะ นะคะ ค่ะ พาชมแค่นี้เนาะ พาดูวิธีทำบอนสีให้สีเข้มเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามไว้นะคะ ถ้าใครชอบก็ดูทำตามได้นะคะ ใส่อะไรอะไรนะคะ